Trace of Love Fate Uncharted Journey ชะตากรรมแห่งรักกับภารกิจณดินแดนนอกเหนือแผนที่ ตอนที่ สิบเอ็ด เจ็บแลกรัก กลิ่นกายแห่งวันวานที่ข้ามิอาจลืมเลือน ความเดิมตอนที่แล้ว ขณะที่กาเบรียลและเซราฟีน่าเข้าใกล้ทางเข้าเขาวงกตมากขึ้น พวกเขาก็ได้ยินเสียงกรอบแกรบในพุ่มไม้ด้านหลัง เมื่อหันกลับไป พวกเขาพบว่าใครบางคนก้าวออกมาจากเงามืดมิด ใบหน้าของเขาสวมครอบหน้ากากปกปิด เห็นเพียงดวงตาทอแววอันเย็นชา เซราฟีน่ากำลังเดินใจลอยอย่างใช้ความคิด ในที่มืดแสงสลัว โดยไม่รู้ว่ามีร่างเงาที่เฝ้ามองเธอจากความมืด มือมีดปลอมตัวในชุดคลุมสีดำ กระซิบ <laughs> เจ้าผู้ไม่เคยระวังภัยใดเลยเสมอสินะ ไม่ว่าเมื่อใด เจ้าเอาทุกอย่างไปจากข้า เซราฟีน่า ถึงเวลาแล้วสำหรับความยุติธรรมที่เจ้าต้องชดใช้คืนให้กับข้า ผู้ประสงค์ร้ายพุ่งไปข้างหน้า มีดพกส่องแสงแวววาวในมือ เล็งไปที่หลังของเซราฟีน่า เมื่อมีดเข้ามาใกล้เซราฟีน่า ดูเหมือนจะสัมผัสได้ถึงบางอย่าง จีฟินิกซ์ที่คอส่องแสงสีแดง สัญชาตญาณของเธอเริ่มทำงานในทันที การต่อสู้พลันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เมื่อฝ่ายบุกรุกต่อสู้อย่างกระชั้นชิดและว่องไว ในขณะที่กาเบรียลผู้ล่วงรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า จึงเพียงแค่ยืนกอดอก มองทั้งคู่อย่างคอยลุ้นอยู่ภายในใจห่างๆ เซราฟีน่ารู้สึกประหลาดใจ เจ้าเป็นใคร ใครส่งเจ้ามา ผู้บุกรุกไม่ตอบ ใช้มีดอย่างคล่องแคล่วและพริ้วไหว เซราฟีน่า นี่เราเคยโกรธแค้นบาดหมางอันใด ทำไมเจ้าต้องทำร้ายข้าด้วย มือมีดมีความรู้สึกที่บาดหมางในใจ ข้าคือน้องสาวฝาแฝดเจ้าไงล่ะ ถ้าพูดแบบเนี้ย เจ้าจะเชื่อข้าหรือ และข้ามาเพื่อให้เจ้าชดใช้สิ่งที่เกิดขึ้นกับแม่ของข้า เซราฟีน่ารู้สึกสับสน ล้อเล่นนะ นี่เจ้าพูดเรื่องอะไร ชดใช้สิ่งใดกัน และเราไม่เคยมีน้องสาว ระหว่างต่อสู้กันนั้น เซราฟีน่าสัมผัสกับกลิ่นกายบางๆ คุ้นเคยบางอย่างจากคู่ต่อสู้ และจี้ฟินิกซ์ไฟที่คอของนางก็ส่งแสงเล็กน้อย มือมีดกล่าวหา เจ้าและมารดาของเจ้าอิกนาเทีย ต้องรับผิดชอบต่อการตายของมารดาของข้า เนริดา เจ้าจำได้ไหม เธอเสียสละเองเพื่อปกป้องเจ้า เก็บงำความลับอันมีค่าของเจ้าไว้ เซราฟีน่ารู้สึกตกใจ ไม่ ไม่จริงเลยนี่มันอะไรกัน ทำไมข้าไม่เคยรู้เรื่องนี้ว่าข้ามีน้องสาว เจ้าต้องการอะไรกันแน่ เจ้ารู้เรื่องเหล่านี้ได้ยังไง เปิดหน้ากากของเจ้าออกมาเดี๋ยวนี้ ด้วยความว่องไวของนักสู้ชุดดำ ขณะที่เซราฟีน่าเอื้อมมือที่จะจับใบหน้าเพื่อดึงหน้ากาก มีดแทงแฉลบเข้าที่ไหล่ของเซราฟีน่าอย่างรวดเร็ว เซราฟีน่าตั้งใจจะไม่หลบ และเธอสะดุ้งด้วยความเจ็บปวด แต่เธอมิได้ตอบโต้ อ๊อก มายารู้สึกหงุดหงิด สู้กลับสิ เซราฟีน่า ยายเจ้าเอาแต่หลบข้าเล่า เจ้าจะยอมแพ้และตายด้วยน้ำมือของข้าง่ายๆเชียวหรือ มือของเซราฟีน่าสั่นระริก ขณะที่เธอสัมผัสเลือดที่ไหลซึมจากบาดแผล แต่กลิ่นที่คุ้นเคยของเส้นผมยังลอยฟุ้งอยู่ในอากาศ และประกายแห่งการจดจำก็แวบเข้ามาในดวงตาของเธอ เซราฟีน่ากระซิบ มายา นี่เจ้ารู้จักเรามาก่อนหรือ ด้วยความชัดเจนในทันทีทันใด เซราฟีน่าจึงเอื้อมมือและดึงหน้ากากของผู้มาเยือนออก ในขณะที่เขากำลังสนใจในบาดแผลของคู่ต่อสู้ เซราฟีน่าเบามือ มายา เป็นเจ้าจริงๆ มายาเบือนหน้าหนี เซราฟีน่า ข้าดีใจที่ได้เจอเจ้า เจ้าเป็นยังไงบ้าง มายา เจ้าห่วงตัวเองก่อนเถอะ พลันมายาผู้ถูกถอดหน้ากาก กระชากมันคืนมาสวมกลับ เซราฟีน่า ข้าไม่รู้ ข้าไม่รู้ความจริงจนกระทั่งตอนนี้ ว่าเจ้าคือใคร ข้าเพียงแต่เฝ้าคิดถึงว่าเจ้าจะเป็นอย่างไร ทำไมจู่ๆเจ้าหายไปจากข้า มายา เราไม่เคยรู้มาก่อนว่าโนริดาคือแม่ของเจ้า ข้าทำผิด และข้าทำให้เจ้าเจ็บปวดด้วย มายา แน่นอน แน่นอน เจ้าและแม่ของเจ้าทำกับข้า เซราฟีน่า นี่มันเรื่องอะไรกันกาเบรียล ท่านจะไม่ช่วยข้าหน่อยหรือ เอาแต่ยืนบื้ออยู่นั่นแหละ กาเบรียลผู้แทรกอย่างระมัดระวัง ใจเย็นๆ แล้วเราค่อยคุยกันเรื่องนี้นะสาวๆ พยายามเข้ามาแยก สาวๆที่กำลังตีกันเลือดสาด มายาไม่ได้สนใจกาเบรียล แม่ของข้าทอดทิ้งข้า ข้าถูกหักหลัง ส่วนเจ้านะเหรอ <laughs> เจ้าใช้ชีวิตอย่างมีเกียรติ ข้าจะล้างแค้นให้กับการตายของแม่ข้า และเจ้าจะต้องชดใช้บาปของเจ้าด้วย เซราฟีน่ายังรู้สึกสงสัยไม่หาย มายา ข้าไม่รู้เลย ข้าสาบานได้ว่าข้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ได้โปรดให้ข้าอธิบาย กาเบรียล นี่ท่านช่วยเราด้วยสิ มายาเต็มไปด้วยความโกรธ คำพูดของเจ้าไม่มีความหมายสำหรับฉัน เจ้าไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ทำไปแล้วได้ กาเบรียลพยายามเข้ามาห้ามศึก เซราฟีน่า มายา นี่พวกท่านนั่งคุยกันดีๆก่อนจะดีหรือไม่ มายาคำราม ฮึม ออกไปให้พ้นเลย ท่านเป็นคนนอก นี่เป็นเรื่องระหว่างข้ากับนาง กาเบรียลหยุดทันที พลันมองสาวๆที่ยังตีกัน เฮ้อ พวกผู้หญิงนี่เกรี้ยวกราดพิลึก ยิ่งเวลาโกรธแล้วแล้วก็ดุยิ่งกว่าแม่สิงโตอีก ว่าไหม ฮาปี้ อีกคนก็ไม่ฟัง อีกคนก็ไม่สู้ พูดกับนกอินทรีเทพ ถึงมายาที่เอาแต่ซัดซัด ส่วนเซราฟีน่าเอาแต่หลบ ฮาปี้ ข้าก็ว่าอย่างนั้นแหละ เราปล่อยให้พวกเขาสู้จนเหนื่อยไปเองละกัน บรรยากาศเริ่มตึงเครียด เมื่อความโกรธของมายากลืนกินเธอ แม้ว่าเซราฟีน่าจะพยายามใช้เหตุผลและค้นหาความเข้าใจ แต่มายาก็ยังคงมองไม่เห็นความที่จะประนีประนอม การกลับมาพบกันอีกครั้งที่เซราฟีน่าปรารถนากลับกลายเป็นการเผชิญหน้าที่บีบคั้นหัวใจของพวกเขายิ่งนัก ทั้งคู่ตีกันจนเหนื่อยและหมดแรง นอนแผ่ราบนพื้นหญ้าอันอ่อนนุ่ม พักก่อน กาเบรียลเข้ามาเพื่อที่จะทำแผลให้กับเซราฟีน่า กาเบรียล ไหน ให้ข้าดูแผลให้ท่าน มายา ข้าทำเอง รีบลุกมาและผลักกาเบรียลอย่างรวดเร็ว กาเบรียลยิ้มมุมปากอย่างเข้าใจ พลางลุกขึ้นปัดฝุ่นที่ชายเสื้อ แล้วเดินไปยังที่อื่นเสีย เซราฟีน่าให้มายาทำแผล ทำไมเจ้าช่วยข้าล่ะ มายา แล้วทำไมเจ้าไม่สู้ข้าเล่า เจ้าเป็นบ้าแล้วหรือไง ข้าอาจจะฆ่าเจ้าตายก็ได้ เซราฟีน่า เรารู้ว่าเจ้ากำลังโกรธ และเรารู้ว่าเจ้าไม่ฆ่าเราหรอก พูดพลางเอื้อมมือไปจับที่ใบหน้าของมายา ค่อยๆถอดหน้ากากของนางออกมา เจ้าจริงๆด้วย มายาของข้า ทั้งคู่ปรับความเข้าใจกัน ทุกการเคลื่อนไหวถูกจับตามองด้วยเงาปริศนาของซีเกอร์ เขารู้สึกเจ็บใจเล็กน้อย เมื่อเห็นภาพทั้งคู่แสดงความอาทรต่อกัน หวนให้คิดถึงเมื่อในอดีตที่เดเมียนเบล็คธอร์นเคยครองรักกับหญิงสาวเทพธิดาแห่งมหาสมุทรผู้มีนามว่าเนริดา ผู้ถือกำเนิดเป็นมนุษย์ อารมณ์ที่พลุ่งพล่านตั้งแต่ต้นกระทั่งตอนนี้ได้สงบลงชั่วคราว ทั้งสามคนร่วมทางกันไม่เพียงแต่ในเขาวงกตที่ซับซ้อนอันตรายเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความซับซ้อนของประวัติที่ร้าวฉานของพวกเขาด้วย ชะตากรรมทั้งสามจะเป็นอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ